วันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปกันที่หมู่บ้านหนองเหมือด ตำบลแสนตอ อำเภอขานุวรักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชรครับ หลังจากที่เรานะครับขี่รถมาได้ประมาณ สี่สิบ กิโลแล้วนะครับ เราก็ได้เลี้ยวนะครับออกจากตัวท่ามะเขือ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอขานุนั่นเอง อันนี้เป็นบรรยากาศเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอขานุ บอกได้เลยนะครับว่าในระหว่างการเดินทางของพวกเราเนี่ยนะครับ สองข้างทางซ้ายขวาเนี่ยครับเต็มไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศที่เป็นป่าไม้และทุ่งนานะครับ สนุกจริงๆครับ แต่การขับรถแต่ละครั้งนะครับ เราต้องมีความระมัดระวังนะครับ ไม่ประมาทในการเดินทางทุกครั้งนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับเราได้ถึง ตำบลเกาะตาลนะครับอำเภอขานุวรักษบุรีนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะตาลแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าท้องฟ้าเนี่ยสวยงามมากที่สุดนะครับ และตอนนี้เลยนะครับ เราได้อยู่ที่ตำบลแสนตอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ เราก็จะได้ถึงหมู่บ้านหนองเหมือดนั่นเอง การเดินทางของเรานะครับ ได้มาถึงหมู่บ้านหนองเหมือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สบายดีครับ มื้อนี้นะครับผมก็อีมาเล่านะครับ ประวัติความเป็นมานะครับของกลุ่มชาติพันธุ์วิถีไทยลาวครั่งนะครับของหมู่บ้านหนองเมียดนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ เกิดขึ้นนะครับในช่วงสมัย รัชกาลที่หนึ่งนะครับ เพิ่นก็ให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ก็คือการสู้รบกับเมืองลาวนะครับ ให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเพิ่นก็เดินทางเข้าไปที่ประเทศลาวนะครับเนาะ ก็ได้ไปตีต้อนนะครับ ชาวลาวก็คือลาวเวียงจันทร์นะครับกับลาวหลวงพระบาง นะครับอพยพเทครัวนะครับ เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือ ย่านบางกอกน้อยนะครับ ในสมัยนั้นเนาะ ก็ได้เข้ามาอยู่ที่พหุรัฐนะครับ ก็มาขุดหนองของบึงต่างๆนานานะครับ หลังจากนั้นนะคนลาวเฮาเนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับในการ เติบโตนะครับ เพิ่นก็ได้ปลดปล่อยนะครับ ให้คนลาวเนี่ยนะครับ ออกมาตั้งถิ่นฐานนะครับ ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้บรรพบุรุษของลาวครั่งบ้านหนองเมียดเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ เลือกถิ่นฐานนะครับ โดยการ มองบริเวณรอบๆนะครับ ก็ได้ชื่อว่าบ้านหนองเมียด ย้อนว่า มีต้นเมียด อยู่นะครับเต็มหนอง นะครับเต็มน่องน้ำเลยก็คือต้นเมียด เขาเอ่อเพิ่นก็เลยตั้งว่า บ้านน่องเมียดนะครับ ทีนี้นะครับวัฒนธรรมการกินการอยู่นะครับของ อ่าชาวบ้านหนองเมียดเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ อาศัยการกินก็คือการกินผักกินปลา นะครับเนาะบาลาประจอม เนาะห้าอีหยังได้นะครับก็นำมาเป็นอาหาร และในส่วนของการสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับ โดยในสมัยก่อนนั้นนะครับ จะนิยมใช้เป็นบ้านไม้ นะครับ เป็นบ้านไม้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั้นหรือ สอง ชั้นก็ตามนะครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่ง ชั้นก็คือจะมีการยกฐานขึ้นสูงนะครับ เพื่อป้องกันการน้ำท่วม แต่ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งวันเวลาได้เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ การสร้างบ้านเนี่ยจึงปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นที่บ้านที่เป็นบ้านไม้นะครับ หรือมีอยู่นะครับในหมู่บ้านหนองเหมือด แต่แค่ว่า บ้านนั้นนะครับก็เสื่อมแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ อย่างในสมัยนี้นะครับก็จะเป็นในแนวของบ้านโมเดิร์นนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการแสดงหรือการละเล่นนะครับ โดยนะครับก็คือมหรสพเครื่องดนตรีนะครับ ประจำเสียงของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคลั่งนะครับ ก็คือเสียงแคนแล้วก็การฟ้อนการรำครับ บอกได้เลยนะครับว่าณจุดนั้นนะครับ ทุกคนมีเสียงเฮฮาแล้วก็รอยยิ้มกันไม่น้อยเลยนะครับ ในส่วนของการทอผ้านั้นนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์นะครับของกลุ่มชาติพันธุ์วิถีไทยลาวคลั่งนะครับ โดยการทอนะครับ สีเด่นเลยก็คือสีคลั่งนะครับ สีคลั่งก็คือสีแดงนั่นเองนะครับ เขาจะทอโดยการใส่ลวดลายนะ ทีนี้นะครับเราก็กลับมาที่เสียงแคนและการรำอีกสักรอบนะครับ ก็คือ เราทำไมนะครับผมถึงให้ พวกเรานะครับได้มีการรำกันก็คือหนึ่งนะครับเราจะได้เข้าถึงวัฒนธรรมนะครับของกลุ่มชนวิถีชาติพันธุ์ไทยลาวครั่งนั่นเองครับ และนี่นะครับหมอแคนก็คือตาถินนะครับหรือนายถินสินเสมอนะครับบอกเลยว่าฝีมือการเป่าแคนของตาถินนั้นสุดยอดเลยครับ และท่านนี้นะครับก็คือป้าแดงของเรานั่นเองครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าฝีมือการทอผ้าของป้าแดงนั้นสุดยอดแล้วครับ ทีนี้นะครับเราก็มาสังเกตนะครับการแต่งตัวของผู้ชายนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวครั่งนะครับ ในลักษณะนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสีขาว เป็นเสื้อสีขาวแขนยาวนะครับ ถุงเท้าก็ต้องเป็นถุงเท้า ที่นะครับยาวถึงเข่านะครับ แล้วก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ และก็จะสะพายย่ามนะครับ เอาผ้าสบายนะครับ มาทำเป็นผ้ารัดเอว และในส่วนของผู้หญิงนั้นนะครับ การแต่งตัวก็จะไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะเป็นแค่เสื้อสีขาวแขนยาวนะครับ ตามด้วยผ้าซิ่นต้องเป็นผ้าซิ่นตีนจก และก็เป็นผืนสีแดงนะครับ และสะพายย่าม และก็มีผ้าสบายนะครับพาดอยู่ และในส่วนของผู้ชายนะครับ ในยุคปัจจุบันนั้นนะครับ เขาก็จะนิยมใส่แค่เสื้อ นะครับ ท่อนบนก็คือยังคงเป็นสีคลั่งนะครับ ส่วนส่วนล่างนะครับ ก็จะไม่ค่อยนิยมใส่ในเรื่องของโจงกระเบนแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นในทรงของกางเกงสแล็กสีดำมากกว่านะครับ เพื่อให้เข้ากับ รูปลักษณ์นะครับ หรือว่าบริเวณที่เปลี่ยนไปนะครับ และเหมาะตามโอกาสต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนด้านของพิธีการนะครับต่างๆ และในส่วนของเสื้อสีเหลืองนั้นนะครับ เขาก็จะนิยมใส่ในช่วงของการทำบุญ หรือการออกสถานที่ต่างๆนั่นเองครับ ก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับสีแดงนะครับ ซึ่งมีความสวยสดงดงามครับ ส่วนสีขาวนั้นนะครับ ก็จะเป็นสีนะครับรองมาจากสีแดงคลั่งนะครับ ซึ่งสีแดงคลั่งจะเป็นสีนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์วิถีไทยลาวคลั่ง และสีขาวก็เป็นสีรองลงมาครับ และท่านนี้นะครับก็คือคุณป้าแดงนะครับ หรือนางสุวรรณีสินเสมอนะครับ ผู้รับการสัมภาษณ์นะครับ ในส่วนของการถักทอผ้านั่นเองครับ และนี่ก็คือผ้านะครับที่ป้าแดงได้ทอไว้นะครับ โอ้โห คนนี้นี่บอกได้เลยว่าหล่อจริงๆครับ อันนี้ในส่วนของการสัมภาษณ์นะครับ ก็คือมีการพูดคุยนะครับกับป้าแดงนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยนะครับจะเก็บรวบรวมนะครับ ในส่วนของความรู้นะครับ ในการใช้สีธรรมชาตินะครับ และการใช้ชนิดผ้าไหมต่างๆนะครับ มาถึงท่านนี้เลยนะครับ ก็คือลุงหมอนะครับ ลุงหมอยศขจรขันสิงหานะครับ ผู้ที่ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านหนองเหมือดนะครับ อันนี้นะครับเราก็ได้ไปสอบถามนะครับ ลุงหมอในส่วนของประวัติความเป็นมานะครับ การกินการอยู่ต่างๆนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับก็คือนายสนิทเขื่อนขันนะครับ ผู้ที่บอกข้อมูลต่างๆนะครับ ในด้านของคำศัพท์ให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งได้อาศัยนะครับอยู่ที่หมู่บ้านหนองเหมือดเนี่ยนะครับมา เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วครับ
นะสระเอนี่
นงนงไหนแม่นนงบอแมนให้เต้นขึ้นบอแมนให้นอนลง
โอ้ คนชื่อนงน้องสาวนงไหนเนาะวันเนี้ย แม่นเป็นมาจาก
แม่นคนน้องแม่บอถ้าแมนให้เต้นขึ้นบอแมนให้นอนลงเออก็บ่ได้แมนเราพูดจักกันละ มาดูหรือมาเล่นมาดูให้เต้นขึ้นมาเล่นให้นอนลง อย่างลบได้ลบลบให้แดงเพื่อใดก็ได้ลบให้แดง
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลายท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ คลิปเมื่อสักครู่คืออะไรนะครับ เราก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ คลิปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการละเล่นนะครับ นางกวักนะครับ ซึ่งเป็นการละเล่นที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับพูดผีปีศาจหรือบรรพบุรุษนั่นเองครับ ซึ่งนิยมเล่นนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ และเขาเล่นเพื่อสอบถามนะครับ พูดผีปีศาจหรือบรรพบุรุษเนี่ยว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝนดินฟ้าอากาศนะครับต่างๆจะตกต้องตามฤดูหรือไม่นั่นเองครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อก็ต้องตามด้วยประเพณีนะครับ ซึ่งประเพณีของเรานะครับที่โดดเด่นก็คือประเพณีสู่ขวัญข้าวนั่นเองครับ และเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้นะครับ ทางหมู่บ้านหนองเหมือดนะครับ ได้ทำพิธีสู่ขวัญข้าวนะครับ และได้รับเกียรตินะครับ จากท่านคำพันธ์อัลลวันนะครับ ท่านเอกอัครราชทูตนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยนะครับ ได้ให้เกียรตินะครับ เข้ามาเป็นประธานในพิธีนะครับ แล้วก็เดินชมนิทรรศการครับ หลังจากที่เรานะครับได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับของกลุ่มชนวิถีชาติพันธุ์ไทยลาวครั้งนั้นนะครับ เราก็ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของเขานั้น ก็ยังคงเข้าโครงเดิมอยู่นะครับ ในสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็คือ หาผักหาปลานะครับ หารายได้นะครับ ก็นำมาเป็นอาหาร ถ้าหากว่าเหลือเขาก็จะนำมาขายนะครับ ในส่วนของอาชีพก็จะเป็นอาชีพการทำไร่ทำนานะครับ และทอผ้าเป็นอาชีพเสริมนะครับ แต่ในสมัยปัจจุบันนั้นนะครับ ส่วนมากนะครับชาวลาวครั่งเนี่ยนะครับ จะนิยมไปทำอาชีพอื่นๆนะครับ นอกจากการทำนาก็คือการรับข้าราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจนะครับ เป็นทหารรวมถึงแม้กระทั่งการเป็นอาจารย์นักวิชาการในมหาวิทยาลัยก็มีครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับในการลงเก็บรวบรวมข้อมูลในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง เรานะครับพยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกลุ่มชนวิถีชาติพันธุ์ไทยลาวครั่งนะครับ เรานะครับได้ลองมีการแต่งตัวการพูดคุยอย่างเป็นกันเองนะครับของปราชญ์ชาวบ้านทั้งสี่ท่านนะครับ ทำไมนะครับเราถึงต้องมีการลองแต่งตัวลองอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่อที่เราเนี่ยนะครับจะได้รู้ถึงวิธีการแต่งตัวและการเป็นอยู่จริงๆนะครับของกลุ่มชาติพันธุ์วิถีไทยลาวครั่งนั่นเองครับ